ถ้าได้แล้วนะคะใครได้แล้วเรียนเชิญนะคะสาวๆ Ultimune Lady ของเราทั้ง สี่สิบ ท่านด้านหน้าเลยค่ะเรียนเชิญค่ะพร้อมกับ Ultimune Mocktail นะคะถือมาด้วยนะคะ ได้สามารถยืนด้านล่างกับบันไดขั้นแรกได้นะคะ เชิญเลยค่ะ ช่างภาพของเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ยืนซ้อนไหล่กันนิดนึงนะคะ อย่าลืมถือ Ultimune Mocktail มาด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารด้านหน้านิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานของเราช่วยจัดสาวๆ Ultimune Lady ของเราก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าคนข้างหน้าบังเราอยู่นะคะทำยังไงก็ได้นะคะให้กล้องเห็นเรานะคะยืดตัวขึ้นกดคนข้างหน้าลงนิดหน่อยก็ได้นะคะ พร้อมไหมคะทีมงานพร้อมไหมคะ อ่าเดี๋ยวด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะเอาล่ะพร้อมกันแล้วนะคะสำหรับสาวๆ Ultimune Lady ของเราเงยหน้าขึ้นค่ะยิ้มหวานๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะคะยังไม่หมดนะคะมีกล้องด้านหน้าของเราด้วยค่ะมองตรงไปด้านหน้านะคะตรงไปด้านหน้านะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมกันเฉลิมฉลองกับการครบรอบหนึ่งปี Ultimune นะคะแล้วก็ยอดขายหนึ่งล้านขวดทั่วโลกด้วยการ toast ไปพร้อมๆกันพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ เรามานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะเอาละค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาวๆ Ultimune Lady ของเราในวันนี้นะคะผิวสวยกระจ่างใสปากแดงนะคะ ผิวสุขภาพดีนะคะมีระบบภูมิคุ้มกันผิวที่แข็งแรงนะคะ เชิญดูม็อกเทลร่วมกันเลยค่ะ และ ในวันนี้เนี่ย เรายังมี recipe ของเรานะคะสำหรับปาร์ตี้ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ